ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับก็ต่างคนก็ต่างยุ่งกันครับอยู่กันจนเบื่อแล้วตอนนี้ ก็อยากให้ทุกคนลองคิดว่าแบบก็ปล่อยวางบ้างก็นอยครับนอยไปมันจะได้อะไรขึ้นมาไม่ happy
ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเราทำอะไรผิดไงทำไมต้องมาว่าเราไม่สนใจครับไม่อยากรับรู้ ไอ้เดินไปเซเว่นนะพี่เราไม่เห็นแก้วครับแล้วเดินมันเฉือนไปก็ไม่รู้สึกรู้สึกอีกทีก็แบบหน้าซีดแล้วพี่เลือดออกไปเยอะ แล้วแบบ เย็บไป4 เข็มครับ เย็บ4 เข็ม ก็เป็นห่วงครับแต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
โอ้
ไม่มีเลยพี่
<laughs>
ซึ้งซึ้ง ซึ้งแล้วเนี่ยไม่ยอมทำอะไรให้เลยนะ
ใจเย็นใจเย็นเย็น
เพราะใส่รองเท้าไม่ได้ต้องใส่รองเท้าแตะอย่างเดียวครับก็ อันไหนที่เราไปได้เลยก็จะไปครับอันไหนที่แบบมันจำเป็นที่ไปไม่ได้ก็ต้อง ขอหยุดงานนั้นไว้
ช่วงนี้ก็มีทั้งงานคู่ทั้งงานแยกด้วยครับเพราะว่าแบบตอนนี้ก็ไปร่วมๆกับเพื่อนๆอีกหลายคนครับบางงานก็ไปสลับกันไปครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับก็ต่างคนก็ต่างยุ่งกันครับทั้งเรื่องเรียนทั้งเรื่องงานด้วยครับ อยู่กันจนเบื่อแล้วตอนนี้
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs>
โอ้
ก็รู้สึกก็มันก็เป็นอีก
ดีใจครับ
ก็ดีใจนะครับที่แบบคอยให้การตอบรับกระแสคู่จิ้นของผมกับพี่ไว้และคู่อื่นๆอีกหลายคู่ด้วยครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าจะได้เป็นคู่จิ้นแห่งปีกันหรือเปล่านะครับ
อ๋อไม่มี พี่น้องพี่น้อง
ก็รู้สึกดีใจครับก็เหมือนแบบเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับแบบฮอร์โมนเรา
ก็รู้สึกดีใจ ใช่ครับเจอก็โอเคก็
ก็รู้สึกแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันครับแบบทางเราก็ต้องยอมรับว่าเขาแบบมีการแสดงที่ฝีมือที่ดีเหมือนกันเราก็ต้องแบบก็เคารพพวกพี่เขาก็รู้สึกแบบเป็นพี่น้องกันครับไม่
พี่น้องกันนะครับ ครับ
ได้คุยกันครับก็ถ่ายรูปกันก็ผมยังเขินเลยอะ
ก็คุยกัน น้องเขาก็หวัดดีก็รู้จักกันมาก่อนครับเพราะน้องไว้ก็เล่นฮอร์โมน
ก็ไม่แทนที่หรอกครับก็เราก็ไม่ได้จะไปแบบยังไงอะพี่ไม่ได้แบบไปเอาหน้าอะไรของเขาก็เราแบบไปด้วยกันก็ได้เราแบบไม่จำเป็นต้องแบบไปขัดแย้งกันนะครับ ใช่ครับ
ใช่ครับเป็นเพื่อนกัน
ก็อยากให้ทุกคนลองคิดว่าแบบไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันทั้งคู่มันจะได้แบบมีแฟนคลับรักมากมายจะได้ไม่เกลียดกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีงานอีเวนต์เข้ามามากมายครับก็
เหมือนถ่ายพวกถ่ายหนังสือ
ถ่ายหนังสืองานอีเวนต์ตามห้างต่างๆก็สามารถติดตามในแฟนเพจ lovesick แฟนเพจของนักแสดงแต่ละคนได้นะครับ
เห็นว่าจะมี box set ซีรีส์ของเรา
ใช่ครับมีครับแต่กำลังทำอยู่ป่ะจะเสร็จแล้ว
ใช่ กำลังทำอยู่ครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ใช่ครับ
กับเรื่อง box set นี่แหละมีประเด็นดราม่าขึ้นมา
ก็เรื่องนี้พวกนักแสดงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ขออภัยด้วยครับถ้าเกิดแบบนักแสดงหรือทีมงานทำอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
เราได้อ่านไหมคะ
ก็พวกนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเท่าไหร่ครับเพราะว่าพวกนี้ก็มีงานเยอะเหมือนกันแล้วทั้งเรื่องเรียนด้วยครับก็เลยไม่ได้แบบติดตามข่าวเท่าไหร่
เครียดไหมคะแบบ
ก็
เครียดครับเครียดมาก
เครียดบ้างครับที่แบบบางคนก็รู้สึกไม่ดีกับเราแต่ก็อย่าเกลียดเราเลยนะครับเพราะพวกเราก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนอยากให้รักเหมือนเดิมเราจะได้แบบ มีแฟนคลับขอให้กำลังใจเราแล้วแบบเราก็ให้ความรักตอบแทนแฟนคลับทุกคนครับ
ไว้เครียดยังไงบ้าง
ก็มีคนมาว่าเราทำไม่ดีอะพี่ก็ปกติก็เป็นคนแบบ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่วันนั้นแบบ เรางงว่าทำไมเราทำอะไรผิดไงอะไรเงี้ยแบบทำไมต้องมาว่าเราแล้วก็ ต้องพาดพิงถึงครอบครัวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงครับ
บอกอะไรคนที่เข้าใจเรา
ก็ อยากให้เข้าใจผู้ไว้แล้วก็เพื่อนๆทุกคนว่าแบบเราตั้งใจทำงานเต็มที่แล้ว ก็อะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังนอยอยู่ไหมคะ
ก็ ไม่ค่อยนะครับ
<laughs>
เห็นว่าวันที่เสร็จงานที่ล่าสุดที่มีจัดฉากไว้แล้วมีฉากหนึ่ง พูดถึงมากเลย EP 10อะไรอย่างเงี้ยคนมาอธิบายไม่แบบว่าเป็นความที่ไม่ได้ฉาย
อ๋อก็ตอนนั้นก็เหมือนแบบตอนแรกเราก็ไม่ได้กะจะเอามาฉายอยู่แล้วอะครับทั้งในซีรีส์ด้วยทั้งในโรงด้วยครับแต่ก็เหมือนแบบก็ทีมงานก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะให้แบบเกิดเรื่องดราม่ามากมายขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนก็แบบใจเย็นๆลงมันก็ไม่ได้ฉากแบบ
อ๋อ อยากให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายแบบ ว่าทางนี้ก็มีปัญหาบ้างว่าทางผมพวกเราก็มีปัญหาเองแล้วก็ทางทีมงานพี่เขาก็มีปัญหาก็
เราก็ เราไม่ได้เก็บไว้ให้แบบดูด้วยตัวเองหรอกครับแต่แบบอาจจะมีปัญหาบางอย่าง
ไม่ได้เก็บไว้แบบ ใช่เป็นปัญหา
เพิ่มเข้ามาครับ ก็ต้องแบบเข้าใจก็แบบ
อันนั้นมันดูแบบก็กระแสแบบใส่ชุดนักเรียนด้วยไงพี่มันก็เลยทำแบบ
ต้อง
เออฉากนั้นออกมาแล้วแบบมันจะดูไม่โอเคอะครับ
แล้วอย่างนี้ในซีซั่น2มีการปรับเปลี่ยน
ก็บทเหมือนเดิมแน่นอนครับแต่แบบอาจจะเพิ่มแบบทั้งเพิ่มความพัฒนาของนักแสดงแล้วเพิ่มเนื้อหาเข้ามาเพิ่มนิดหน่อยอะครับ
เหมือนบทเหมือนเดิมครับ
มันจะต้องมีฉากที่ต้องระวังเพิ่มเติมไหม
ใช่ครับก็
ใช่ครับ
ต้องระวังรอบคอบกันเพิ่มเติมครับทุกคนด้วยครับทีมงานด้วยทั้งนักแสดงด้วยครับ
แต่ว่าเรากับทีมงานก็ไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับก็ทุกคนก็เป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมครับผมรักกัน
ไม่มีครับ
อรรถรสมันจะเปลี่ยนไปไหมครับถ้าจะต้องแบบข้อจำกัดเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยเวลา
ก็ไม่มากหรอกครับเพราะแบบเราก็ไม่ได้เน้นไปเนื้อหาที่แบบแสดงความรักแบบรุนแรงมากเกินไปครับส่วนมากเป็นความรักแบบเหมือนเพื่อนรักกันอะไรแบบนี้ประมาณนั้นมากกว่าครับ
เจอข่าวแบบนี้ <laughs> ตลอดเลยไว้เป็นไงบ้าง
ก็
ชินไหมกฎกติกาเลย
ก็ชิน
<laughs>
เราทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันจะตามมาต่อไปในอนาคตยังไงบ้างสำหรับ
ก็พยายามไม่อยากสนใจอะครับว่าใครด่าอะไรใครจะว่าอะไรเราก็เรา ถ้ามีคนมาพูดก็จะปรับตัวเองครับ อะไรที่แบบเครียดๆแล้วก็ไม่อยากรับรู้แบบ รู้ไปก็รู้สึกท้อ
ก็ปล่อยวางบ้างบางเรื่องถ้าเกิดสามารถแก้ไขได้ก็จะพยายามแก้ไขครับแต่ถ้าเกิดบางเรื่องที่จำเป็นจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบทำให้คนดูทุกคนรู้สึก ไม่ happy กับตัวของเราครับผมก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็นอยครับแต่แบบคิดว่านอยไปมันจะได้อะไรขึ้นมาครับไปปรับ แก้ไขตัวเองจะดีกว่าครับ
ฝากซีซั่น2หน่อยเร็ว
ก็ฝากติดตาม Love Sick The Series Season 2นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนในการเริ่มถ่ายครับก็ต้องรอติดตามกันไปก่อนครับผม
ถ่าย
ฝากไว้ด้วยฝากหน่อย
ก็ฝากซีซั่น2ด้วยนะครับว่าพวกเรา จะจิ้นกว่าเดิมหรือเปล่าแล้วก็อย่าทิ้งพวกเราไปไหนนะครับ
แล้วโอเค
ครับครับ
ครับ ด้วย